หลังจากมื้อค่ำเราก็ไปใช้แสงสว่างให้กับทุกห้อง เจ้าดูคุ้นเคยกับเวทจิปาถะอย่างแสงสว่างแล้วนี่ ครับ ด้วยสิ่งนี้เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องแสงหลังพระอาทิตย์ตกแล้ว และเวทไฟอย่างเชื้อไฟก็สามารถใช้กับที่จุดไฟและเตาได้ทำให้ไม่ต้องเปลืองไม้ด้วย แถมตอนที่จะอาบน้ำผมก็สามารถใช้เวทน้ำทำน้ำร้อนได้อีก ไว้สักวันจะทำอ่างจริงๆให้นะ ซากุยะ อยากจะพักที่นี่คืนนี้ไหม พักที่นี่นะ เหนียว ได้เลย ซากุยะ ในที่สุดหลานก็หาเพื่อนได้แล้ว ถึงปู่จะต้องเหงาก็เถอะ วันต่อมาเราก็เข้าเมืองกัน น่าจะปรับปรุงส่วนนี้หน่อย ผมช่วยด้วยครับ คุณปู่กับคนอื่นๆเริ่มซ่อมแซมบ้านเด็กกำพร้า และคุณย่าก็ต้องจ่ายค่าทำบัตรใหม่นิดหน่อยด้วย ฟังนะ มีร้านที่มีแม่มดอยู่ด้วยล่ะ จริงเหรอ กลิ่นหอมจัง เบเกอรี่มิวสิกนี่นา แหมแหมซื้อขนมสักหน่อยก็ดีนะเนี่ย เย่ โชพาฉันไปร้านที่เสื้อผ้าวันก่อนหน่อยได้ไหม อยากได้อะไรงั้นเหรอ นกกับซากุยะจะไปเลือกเสื้อผ้า เฮ้ พูดอะไรน่ะเจ้าลูกแมว พวกเธอเองคงอยากเลือกเสื้อผ้า ย่าเลยจะไปซื้อผ้าอีกหน่อยด้วยดีกว่า งี้เองสินะครับ เข้ากันได้ดีจริงๆ พอกลับมาถึงบ้านเด็กกำพร้าก็ยังซ่อมแซมกันอยู่ ตรงนี้ขอแผ่นไม้หน่อย รับทราบ มีส่วนที่ต้องซ่อมแซมเยอะหรอ เอาไปให้อีลิยาดูกัน ในมื้อเที่ยงเราก็ได้ทานซุปสุดพิเศษของชาลอตอีกแล้ว ทำเยอะเกินไปไหมเนี่ยชาลอต ตอนบ่ายฉันเข้าไปช่วยจนเราซ่อมแซมกันเสร็จ เอาละสำหรับตรงนี้แค่นี้ก็คงพอ แต่มันค่อนข้างทรุด อีกไม่นานคงต้องซ่อมกันจริงจังแล้วนะ งั้นเหรอครับ งี้ก็ต้องหาเงินเพิ่มแล้วเลยสิ เอาละมาฝึกต่อจากเมื่อวานกันเถอะ อะไรนะ ไม่ใช่ว่าจะพักเหรอ ผมมาแล้วครับ ฉันด้วย ฉันเอาด้วย เอาจริงดิ ทุกคนคึกคักกันจัง งั้นจะทำดาบไม้สำหรับฝึกให้ละกันนะ มีเหตุผลที่ทำไมทุกคนถึงขยันฝึกกันขนาดนี้อยู่ เมื่ออายุได้10 ปีแล้วจะสามารถออกจากบ้านเด็กกำพร้าไปทำงานในเมืองได้ แต่ด้วยงานที่มีไม่มากทำให้การหางานค่อนข้างยากเลย ทำไมมีเด็กมากมายที่ต้องการจะเป็นนักผจญภัย ผู้หญิงกำลังเรียนเย็บผ้าจากคุณย่าสินะ คงดีถ้าย่าสอนเรื่องเครื่องหนังกับเล่นแร่แปรธาตุให้ด้วย ทีนี้เสื้อผ้าก็เสร็จแล้วจ้า เข้ากับซากุยะสุดๆเลยเหนียว น่ารักจัง วันนี้เป็นวันที่คุณปู่กับคนอื่นๆต้องกลับบ้าน ทุกคนดูเศร้ากันหมดเลย ว่างหรือเปล่าเจ้าหนู มีอะไรหรอครับ จริงเหรอครับ คิดว่าไงล่ะ ครับ เป็นความคิดที่ดีเลยครับ ขอบคุณที่ต้อนรับกันอย่างดีนะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ ทางเราต้องขอบคุณสำหรับเรื่องการซ่อมแซมและการฝึกเช่นกัน อาจารย์ แวะมาหาเราอีกนะครับ ช่วยสอนวิชาดาบให้เราอีกนะครับ เรียกปู่อย่างนั้นตั้งแต่ตอนไหนกันเนี่ย ซากุยะ ไว้มาเล่นกันอีกนะ ไว้มาเล่นกันที่บ้านฉันก็ได้นะ ฉันจะไปเยี่ยมซากุยะกับโอนี่เหนียวนะ ตัดสินใจเอาเองอีกแล้ว มาครบแล้วใช่ไหม มีอะไรหรือเปล่า โอนี่เหนียว หนูจะได้เจอซากุยะอีกไหมคะ รู้หรือเปล่า พี่คุยกับปู่แล้ว พวกเขาบอกว่าจะมาเยี่ยมเดือนละครั้งล่ะ จริงอ่ะ จริงสิ เพราะงั้นมาคอยกันเถอะ ได้เลยเหนียว bye bye เย้ พยายามจะไม่ร้องสุดๆเลยสินะ น้องแมวเหมียวของเจ้าดูท่าจะเหงาน่าดูนะ ก็นะครับ บางทีเราเองเข้าไปบ้านคุณปู่กับกลุ่มออกล่าด้วยดีกว่า จากนั้นเราก็บอกลาเขาที่ประตู โอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับในตอนที่ 22 นะ โอเค อ่ะ เอาไว้แค่นี้แหละ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ